ถ้าต้นไม้ติดดอกออกผลดกแบบโบ๊ะบะจนเกินไป ดกแบบว่าทั้งสวนเนี่ยไม่มีต้นไหนดกได้ขนาดนี้เลย สัญญาณเตรียมตัวลาโลกกำลังมาเยือนค่ะ เคยสังเกตไหมคะว่าภายในสวนเนี่ยจะมีแค่บางต้น อย่างแรกเลยเป็นต้นอายุน้อยที่ติดดอกออกผลก่อนวัยอันควร แล้วก็ติดเยอะด้วย บางสวนก็ไว้ลูกนะ แต่ก็บางสวนก็ไม่ได้ไว้ลูก เพราะว่าเคยมาแล้ว ไว้เสร็จเป็นยังไงทำงานหนักเกินบ๊ายบายค่ะ ถัดมาก็จะเป็นต้นที่อายุมากแล้ว ติดผลแล้วติดผลอีก บางทีก็ติดเยอะจนเกินไปรอบเดียวแล้วก็ไปเลย จริงๆเนี่ยเวลาต้นเขาป่วยเขาควรที่จะไปแบบทันทีทันใดเลย แต่ทำไมจะต้องติดดอกออกผลแบบนี้ด้วย จริงๆต้นไม้เวลาเขาป่วยเนี่ยเขาจะเร่งให้เกิดเอทิลีนค่ะ เป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งทำให้เกิดดอกออกผล คือแบบรู้ตัวว่าตัวเองจะไม่ไหวแล้ว จะต้องหาทายาทสืบสกุลอะไรประมาณเนี้ยทั้งสองแบบเนี่ยเขาจะมีอาการคล้ายๆกันนั่นก็คือกิ่งข้างเนี่ยเขาจะตายไปก่อน มีอาการยอดแห้งใบเหี่ยวคล้ายๆ กับอาการเพลี้ยลง ถ้าเป็นอาการแบบนี้รากจำนวนมากเขาจะตายค่ะ ไอ้ที่น่ากลัวที่สุดก็คือรากเน่าอยู่ใต้ดินค่ะทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็ไม่สามารถที่จะหาโรคได้ตั้งแต่เนิ่นๆนะ ไม่เหมือนกับเน่าคอดินแล้วก็เน่าที่ต้นตามลำกิ่งต่างๆ รู้อีกทีก็คือยอดเริ่มไปแล้วอะไรแบบนี้เป็นได้ทั้งต้นใหญ่แล้วก็ต้นเล็กเลยนะคะ วิธีแก้ไขเบื้องต้นส่วนมากเขาจะไม่ไว้ลูกกันค่ะ จริงๆเนี่ยจะเอาไว้หรือว่าไม่เอาไว้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเอาไว้เนี่ยผลผลิตที่ได้ออกมามันก็จะเกิดอาการแบบเป็นหนามแดงค่ะ ผลผลิตเขาจะไม่ค่อยมีความสมบูรณ์เท่าไหร่ ส่วนใต้ดินก็จะขุดหารอยเน่าจนเจอ แล้วก็เทรดราดด้วยสารกำจัดเชื้อราค่ะ ใช้ได้ทั้งอินทรีย์และเคมีทำติดต่อกันประมาณ 3 ครั้ง ห่างกัน 3 วัน ป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ด้วยวิธีการฝังเข็มหรืออาจจะรดราดโคนบ่อยๆ เดือนละครั้ง 2 ครั้ง ถ้าจะให้ดีเตรียมต้นสำรองไว้รอเลยดีกว่า ส่วนมากเวลารักษาให้เขาหายดีแล้ว มันก็จะเหลือเฉพาะต้นประธานนะ ส่วนมากเวลารักษาให้เขาหายดีแล้ว มันก็จะเหลือรากน้อยมาก เป็นต้นใหญ่ก็รออีกนานกว่าจะฟื้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นต้นเล็กเนี่ยมันก็จะแคะแกนไปเลยค่ะ